สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะสิพาไปเบิ่งข้างบ้านเพิ่น เพิ่นเลี้ยงกบเนาะ เลี้ยงกบไว้ท่ากินเอง เพิ่นก็เฮ็ดบ่อน้อยน้อยเนาะ เลี้ยงกบ ตอนนี้มีเหลืออยู่ประมาณสี่ สี่ตัวเนาะ สี่ตัว สี่ตัวแม่พันธุ์เนาะ เลี้ยงได้เกือบปีแล้วล่ะ แต่ว่าก็ขายไปหลายรอบแล้วเนาะ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่เนาะ มื้อนี้พามาเบิ่ง มาเบิ่งบ่อที่ ที่เหลืออยู่เนาะ ที่เหลือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ มาชม มาชมการเลี้ยงกบเนาะ เลี้ยงแบบว่า เลี้ยงกินไปด้วยขายไปด้วยค่ะเป็น
ออกมาออกมา ออกมา ออกมา ออกมา
แบบพอเพียงไป
ออกมา
มีกบนะ กบตัวใหญ่ กบพระเอกเลยเนาะ
กบเลี้ยงนะคะกบเลี้ยง
ข้างข้างบ้านเพิ่นเลี้ยงไว้ มื้อนี้ก็เลยถ่าย อ่า อาชีพของเพิ่นมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าข้างข้างบ้านเพิ่นก็มีเลี้ยงกบนะคะ
กบสี่ตัว
เลี้ยงหอยเชอรี่ หลายหลายอย่าง เป็นแบบเกษตรพอเพียงเนาะ พออยู่พอกิน บ้านเราก็มีการเลี้ยงกบก็พอได้ขายนำ ก็พอได้กินนำเนาะ การเลี้ยงกบ
กลัว หนาวไหม เปลี่ยนน้ำใหม่ กบเลี้ยง บ่อกบเลี้ยง โอ้ ไปไหนแล้ว กบกบกบ มาดูกบเลี้ยงนะคะ กบเลี้ยง กบเลี้ยง กบสี่ตัว หนึ่ง หนึ่งตัว กบ กบหนาวไหม กบหนาวไหม กบหนาวไหมจ๊ะ กบไม่ได้ใส่เสื้อเลย กบอยู่ในน้ำ กบไม่ได้ใส่เสื้อเลย กบหนาวไหม อุ้ยตัวนี้ขาวจั๊วเลย ขาวจั๊วเลย ขาวจั๊ว หนาวไหมตัวเอง หนาวไหม หนาวไหมตัวเอง นี่สามตัว ขึ้นไปอยู่ข้างบนหนาวไหม หนาวไหม อืม กบกบกบ อืม อืม หนาวไหม เออ หนาวไหม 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 หนาวไหม